เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้าง
สวัสดีค่ะ การประสานความร่วมมือ ยึดถือความซื่อสัตย์สุจริต เป็นค่านิยมที่พวกเรายึดถือเป็นแนวปฏิบัติกันค่ะ พวกเราจะร่วมมือกันมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรสมรรถนะสูง สู่สังคมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของสุพรรณบุรีเขต สาม ค่ะ ท่านดรอำนาจเหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ท่านกล้าคิด กล้าทำ กล้านำการพัฒนา ทุกโครงการ ทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จะต้องนำผลงานออกเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ นี่คือรายการ Oxygen of Education ข่าวเที่ยงจันทร์สุพรรณ สาม ออกอากาศทางช่อง YouTube ทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ รายการนี้เป็นเวทีให้ทุกโรงเรียน ได้จัดทำ วี ที อาร์ ความยาวประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที โดยส่งผลงานไปที่กองบรรณาธิการข่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุพรรณบุรีเขต สาม ผ่านทางช่องทางไลน์ของคุณพุทธทองทัพ คุณมนทามาลิทอง คุณคณิษฐาเอี่ยมสำอาง คุณณัฐนรีนันท์เทพวงศ์ และคุณวรพานวิบูลย์สุวรรณค่ะ ถ้าหาก วี ที อาร์ ของโรงเรียนใดมีคุณภาพและเกิดประโยชน์ ทางรายการจะส่งไปออกอากาศในรายการพุธเช้าข่าวสพทต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะทางรายการของเราเนี่ยจะคัดเลือกผลงานนะคะ ที่ทางโรงเรียนส่งมาเพื่อรับรางวัลเชิดชูเกียรติต่อไปค่ะ และในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมข่าวจากรายการ เอส พี บี สาม Fresh News Oxygen of Education จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม กันค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้รับชมรับฟังรายการข่าวเที่ยงจันทร์สุพรรณสามทุกท่าน วันนี้รายการข่าวเที่ยงจันทร์สุพรรณสามของเราจะนำพาท่านไปได้รู้จักกับโรงเรียนวัดหนองผักนาก ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ขับเคลื่อนการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดได้อย่างดียิ่ง เรามารับชมรับฟังกันนะครับว่าโรงเรียนวัดหนองผักนากมีวิธีการปฏิบัติอย่างไร อีกโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนวัดบ้านสระซึ่งกำลังจะเข้ารับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน เราก็จะได้มารับชมรับฟังวิธีการเตรียมการของทางโรงเรียนกันนะครับ ว่าเขามีวิธีการเตรียมการกันอย่างไร เพื่อที่จะเข้ารับการประเมินในครั้งนี้ ขอเชิญท่านรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงเรียนวัดหนองผักนาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ค่ะ นำโดยท่านผู้อำนวยการวิจิตรเศรษฐสุข วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับภาพบรรยากาศ การเดินขบวนรณรงค์ วันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน และไปพบกับนโยบายของท่านผู้บริหาร เชิญชมค่ะ โรงเรียนวัดหนองผักนาก เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน วันนี้ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ร่วมกันเดินรณรงค์ ลดละเลิกการใช้ยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน
โรงเรียนวัดหนองผักนากได้เล็งเห็นความสำคัญของพิษภัยของยาเสพติด เนื่องในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ทางโรงเรียนหนองผักนากก็ได้มีการรณรงค์ ในการต่อต้านยาเสพติด นะแล้วก็ได้มีทุกภาคส่วน ทุกฝ่ายทั้งผู้ปกครองชุมชุมชนผู้นำชุมชนต่างๆได้เข้ามามีส่วนส่วนร่วมในการต่อต้านยาเสพติดนี้ด้วย โรงเรียนวัดหนองผักนากได้จัดกิจกรรม กีฬาฟุตบอลอาคาเดมี่ขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้มีเวลาว่างได้มาออกกำลังกาย ได้ พัฒนาทักษะกีฬาฟุตบอลนะเพื่อ ให้มีทักษะที่ดีขึ้นนะแล้วก็จะให้ไปพบกับ โค้ชนักฟุตบอลได้เลยครับ
ครับผมอ่าสำหรับประโยชน์ของกีฬาฟุตบอลนะสำหรับเด็กๆที่มาเล่นกีฬาฟุตบอลนะครับ ประโยชน์อย่างแรกเลยนะครับ ที่เขาจะได้รับคือที่สำคัญเลยนะครับหนึ่งห่างไกลยาเสพติดแน่นอนนะครับ ถ้าเขามาเล่นกีฬาเขาไม่มีเวลาไปยุ่งกับยาเสพติดแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาเอาเวลามาฝึกซ้อมกีฬาฝึกทักษะตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเขา มีทักษะที่ดีหรือพื้นฐานที่ดีนะครับ เราสามารถนำเอาทักษะตรงนี้นะครับ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ถ้าเขาเก่งจริง เขามีทักษะดีกว่าเพื่อนๆนะครับ เขายังสามารถนำเอาทักษะตรงนี้นะครับ ไปต่อยอดเพื่อเป็นนักกีฬาอาชีพได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเก่งมากๆเลยนะครับ ถ้ามีทักษะดี โอกาสติดทีมชาตินะครับ แล้วก็นำไป เป็นอาชีพ เลี้ยงชีพตัวเองที่สำคัญนะครับ พ่อแม่แล้วก็ครอบครัวตัวเองครับผม
ก่อนที่นักเรียนจะออกมาเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในครั้งนี้ คุณครูให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับภัยและโทษของยาเสพติด และจัดกิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด โดยให้นักเรียนจับกลุ่มและระดมความคิด ออกแบบป้ายภัยและโทษของยาเสพติด และทุกกลุ่มจะต้องออกมานำเสนอผลงานของตนเอง นักเรียนมีความภาคภูมิใจในผลงานของตนเองเป็นอย่างมาก กิจกรรมนี้ส่งผลให้นักเรียนได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ ลงมือทำ และสามารถบอกภัยและโทษของยาเสพติดได้
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปฟังความคิดเห็นของคนในชุมชนโรงเรียนวัดหนองผักนากกันนะคะ ค่ะ ในฐานะผู้นำชุมชนนะคะ ท่านผู้ใหญ่ดวงแก้วมีความคิดเห็นอย่างไรกับยาเสพติดในชุมชนของเราในโรงเรียนของเราบ้างคะ
อ่า ในฐานะที่เป็นผู้นำชุมชนนะคะก็คือโรงเรียนวัดหนองผักนากเนี่ย ก็จะได้รับความไว้วางใจจากท่านผู้ปกครองอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า จากที่เราได้เห็นมาจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านและอีกอย่างคือเราก็เป็นผู้นำชุมชน แล้วก็ได้จบการศึกษาจากที่นี่ด้วย คือทางโรงเรียนวัดหนองผักนากเนี่ยค่ะ ก็คือได้มีการสนับสนุนหลักๆเลยก็คือ อย่างเห็นได้ชัดก็หนึ่งทางด้านวิชาการสองด้านกีฬาสามด้านการฝึกอาชีพ คิดว่าทางโรงเรียนปัญหายาเสพติดนั้นน่าจะไม่มีแน่นอนค่ะ ก็จากที่ได้เห็นมาก็คือมีญาติพี่น้อง และตัวเราเองก็ได้ส่งหลานเข้ามาเรียนที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะอยู่ชั้นป หก
ค่ะใช่ค่ะ คือโรงเรียนน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดแน่นอน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ นอกจากผู้นำชุมชนแล้วนะคะ ต่อไปเราไปฟังความคิดเห็นของท่านผู้ปกครองของโรงเรียนวัดหนองผักนากกันนะคะ
ไว้ใจนะคะที่ส่งบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนวัดหนองผักนาก โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนดีใกล้บ้าน คุณครูดูแลนักเรียนดีมาก ทั้งเรื่องของการเรียน และพฤติกรรม คุณครูปลูกฝังในเรื่องของโทษของยาเสพติด เห็นมีการเดินรณรงค์กันทุกปี และลูกสาวก็ได้มาเล่า ถึงเรื่องของโทษยาเสพติดให้ฟัง
ค่ะจะเห็นได้ว่านะคะ โรงเรียนวัดหนองผักนาคของเราได้รับการประสานความร่วมมือนะคะ จากชุมชน วัด และก็โรงเรียนตลอดเสมอมาค่ะ
ต้นกล้าต้นเล็กๆเหล่านี้จะเป็นผลผลิตที่ดีของชาติสืบไป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดบ้านสระ สถานศึกษาที่ส่งเสริมกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนวัดบ้านสระเป็นสถานศึกษาที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม ผู้เรียนมีคุณภาพ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาโรงเรียนวัดบ้านสระ สุวิชาโน ภวันโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ
โรงเรียนวัดบ้านสระ ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยยี่สิบสองทับหนึ่ง หมู่ที่ สอง ตำบลบ้านสระ อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม โรงเรียนวัดบ้านสระได้พัฒนาสู่ความเป็นวิถีพุทธตามอัตลักษณ์ ยี่สิบเก้า ประการ ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน และปรากฏเป็นรูปธรรม ดังนี้ ด้านกายภาพ โรงเรียนจัดทำป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ มีพระพุทธรูปประจำโรงเรียน เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนกราบไหว้บูชาเป็นประจำทุกวัน ในห้องเรียนทุกห้องเรียนมีพระพุทธรูปเพื่อเป็นสิ่งเตือนใจและยึดเหนี่ยวจิตใจให้นักเรียนพึงระลึกเสมอว่าให้ทำความดี มีพุทธศาสนสุภาษิตวาทธรรมพระราชดำรัสติดตามสถานที่ต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้และระลึกความหมายเสมอ มีความสะอาด สงบ ร่มรื่น มีห้องพระพุทธศาสนา ลานธรรมะ และโรงเรียนวัดบ้านสระ ไม่มีสิ่งเสพติด เหล้า บุหรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านกิจกรรมประจำวันพระ ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ใส่เสื้อขาวทุกคน ทำบุญใส่บาตร ฟังเทศนา รับประทานอาหารมังสวิรัติในมื้อกลางวัน และสวดมนต์แปล ในทุกสัปดาห์ และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ด้านการเรียนการสอน คณะครู และนักเรียน บริหารจิต เจริญปัญญาก่อนเข้าเรียน บูรณาการวิถีพุทธทุกกลุ่มสาระ และในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ครูพานักเรียนทำโครงงานคุณธรรม จิตอาสาสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ทุกคนบำเพ็ญประโยชน์ที่วัดบ้านสระเดือนละหนึ่งครั้ง และมีวัดเป็นแหล่งเรียนรู้ ผู้บริหาร ครู และนักเรียนทุกคนเข้าค่ายปฏิบัติธรรม อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ด้านพฤติกรรมครู ผู้อำนวยการโรงเรียน และนักเรียน ผู้บริหารและคณะครู โรงเรียนวัดบ้านสระถือศีลห้า ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางศาสนา อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน ได้รับการยกย่อง ชื่นชม ส่งเสริมให้นักเรียนปฏิบัติตนให้เป็นผู้ที่มีมารยาทดี ยิ้มง่าย ไหว้สวย กราบงาม มีมารยาทในการทำกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน ไม่เสียงดัง ก่อนรับประทานอาหาร ครู นักเรียน จะพิจารณาอาหาร และครู รับประทานอาหารมังสวิรัติเป็นประจำทุกวันพระ รู้จักประหยัดและอดออมในการใช้เงินและสิ่งของต่างๆ นักเรียนมีนิสัยใฝ่รู้ และมีความอดทนต่อการเรียนรู้ ด้านส่งเสริมวิถีพุทธ โรงเรียนไม่มีการขายอาหารที่ไม่มีประโยชน์ให้แก่นักเรียน และปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักเลือกซื้ออาหารที่มีประโยชน์ทั้งในและนอกโรงเรียน สอนนักเรียนด้วยกัลยาณมิตร ไม่ดุด่านักเรียน มีการบริหารจิตเจริญปัญญาก่อนเข้าการประชุมทุกครั้ง ชื่นชมความดีของนักเรียนหน้าเสาธงทุกวัน มีกิจกรรมโฮมรูมเพื่อสะท้อนความรู้สึก เช่นความรู้สึกที่ได้ทำความดี ผู้บริหาร ครู และนักเรียน มีสมุดบันทึกความดี ผู้บริหาร ครู และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ขึ้นไป สอบได้ธรรมศึกษาตรีเป็นอย่างน้อย มีพระมาสอนอย่างสม่ำเสมอ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับผู้รับชมรับฟังทุกท่านสำหรับกิจกรรมของทั้งสองโรงเรียนที่ได้รับชมรับฟังกันไปแล้วเชื่อว่าทุกท่านคงจะเชื่อมั่นตรงกันกับผมว่าทั้งสองโรงเรียนจะสามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ลูกหลานของเราชาวสุพรรณบุรีเขตสามได้ในอนาคตสำหรับวันจันทร์นี้สวัสดีครับพบกันใหม่ทุกวันจันทร์เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาครับ